สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BJPP Fishing นะครับ ก็วันนี้นะครับผมมาเก็บตกกระพงบุฟเฟ่นะครับ ที่บ่อนาตุนะครับ อยู่แถวแถวพันท้ายนรสิงห์นะครับ ก็ วันนี้เนี่ยไม่รู้ผลงานจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับเหยื่อหลาย ๆ ประเภทนะครับ มีปลายางนะครับ มีเหยื่อปลั๊ก มีเหยื่อ metal jig นะครับ แล้วก็เอาคันมา 3 คันนะครับ ตั้งแต่คันอ่อนไปคันแข็งนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ไปติดตามดูกัน อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวลอง อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวลองเหยื่อ jig ก่อนเลยนะครับ jig เป็น jig cast นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ สีส้มแดงนะครับ น้ำเช้านะครับ โอเค เปลี่ยนบ่อนะครับ เมื่อกี้ไปบ่อกระพงนาตุไม่กินเลยนะครับ ช่วงเช้าไม่กินเลย เลยเปลี่ยนมาบ่อ VIP นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับ จะดีขึ้นหรือไม่นะครับ โอเค ได้อีกแล้วครับ หายไปไหนวะ นี่ ได้อีกแล้ว วันนี้ปลั๊กสีเขียวใช้ดีนะครับ นี่ สวยๆนะครับ ไซส์ ประมาณ8 ขีดได้มั้งเนี่ย นี่ ได้อีกแล้ว นะครับ ใช้ประมาณ8 ขีด สวยๆเลย นี่นะครับปลากระพงที่ผมตกมาจากบ่อนะครับก็ผมเอามาคลุกกับแป้งทอดกรอบนะครับก็ทอดออกมานะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำ ปลากระพงทอดลุยสวนพริกนะครับ ก็นี่นะฮะ มีวัตถุดิบก็คือกระเทียมนะครับ แล้วก็พริกนะครับซอยนะครับ แล้วก็สะระแหน่นะครับแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะครับ แล้วก็น้ำมะนาวนะครับ1ถ้วยนะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็พริกทอดนะครับ แล้วก็น้ำปลานี่เดี๋ยวใช้สัดส่วนพอๆกับน้ำมะนาวนะครับพอดีถ้วยหมดนะครับเลยไม่ได้ตวงเอาไว้นะครับ นะฮะ นี่ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยปลากระพงทอดลุยสวนพริกนะครับ ฝีมือ ผมเองนะครับเชฟบีม <laughs>